คนธรรมดาจะทำภาพยนตร์ได้หรือไม่ <laughs> สวัสดีครับผม boythai ครับผมมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับเราจะพาเพื่อนๆมาทำฉาก ฉากหนึ่งเขาเรียกว่าฉากนี้จะเป็นฉากของ AI ที่อยู่ในโทรศัพท์ในโลกอนาคตอีก 30 ปีนะถ้าเพื่อนๆรู้จักกับ Siri นะฮะ Siri นะครับทุกคนรู้จักกันดีนะครับใน 30 ปีข้างหน้าเนี่ยมันเจ๋งกว่า Siri เพราะว่า Siri เนี้ย สมัยนี้แต่สมัยหน้าเขาจะเรียกว่าศิลปภานะฮะไม่ใช่สิริเป็นศิลปภานะครับมันจะมีศิลปภาเกิดขึ้นศิลปภาเนี่ยคือ โฮโลแกรมผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งโฮโลแกรมไม่ใช่โฮโลแกรมผู้ผิดนะมันจะเป็นเหมือน AI ผู้หญิงคนหนึ่งแต่ภาพมันจะเป็นเหมือนโฮโลแกรมAI ตัวเนี้ยนะมันสามารถที่จะตอบโต้กับเจ้าของโทรศัพท์ได้คือมันหมดยุคแล้วที่แบบเราจะแบบนั่งเขี่ยๆอย่างนี้นะไม่ใช่โลกอนาคตก็คือ เอาโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าก็ได้แล้วก็พูด ศิลปภาเปิด Facebook นี่มันเปิด Facebook ศิลปภาโพสต์รูปเมื่อวานนี้รูปที่1รูปที่ฉันชอบที่สุดศิลปภามันเป็นระบบ AI มันจะคำนวณและโพสต์รูปให้เราเลยว่าง่ายๆอย่างนั้นก็คือในโลกอนาคตนั้นศิลปภาเป็นเหมือนสาวรับใช้ประจำเครื่องโทรศัพท์ หน้าตาศิลปภาเป็นยังไงลองจินตนาการเหมือนโฮโลแกรมแต่ว่าเราจะไม่เอาให้มันลอยขึ้นมาเพราะลอยขึ้นมามันดูเวอร์ที่แบบลอยขึ้นมาอย่างเงี้ย คือมันดูแบบ ศิลปภาขึ้นมาเป็นหน้าเนี่ยมันไม่เอาศิลปภาเนี่ยจะเป็นโฮโลแกรมที่อยู่ในโทรศัพท์เป็น AI เพราะฉะนั้นโลกอนาคตของหนังเรื่องวิบัติสมาร์ทโฟนพิฆาตโลกนั้นก็คือโทรศัพท์มันสั่งการด้วยการสนทนากับ AI ที่ชื่อว่าศิลปภาและมันเจ๋งกว่านั้นผมขอแนะนำให้นิดนึง ก่อนที่เราจะไปทำฉากกันก็คือศิลปภาไม่ได้จัดการเฉพาะในโทรศัพท์ของคุณเท่านั้นนะ มันสามารถไปจัดการสิ่งอื่นได้เช่นศิลปภาไปเปิดโรงรถให้ผมทีศิลปภามันจะเข้าไป control โรงรถเพราะในยุคนั้นเนี่ยโทรศัพท์อ่ะมัน control ทุกสิ่ง everything jingle bell คุณอยู่ที่นี่คุณอยากจะไป control ประตู ที่โรงเรียนหรือว่าที่มหาลัยหรือว่าที่ทำงานทำได้หมดโดยสั่งผ่านศิลปภาทุกคนจะมีศิลปภาประจำเครื่อง เป็นสาวรับใช้ประจำเครื่องอ่ะคราวนี้เรามาสร้างฉากนี้กันฉากนี้นะโทรศัพท์ผมยังไม่ได้คิดนะว่าในอนาคตเนี่ยโทรศัพท์มันจะเป็นรูปร่างยังไงแต่ว่าเบื้องต้นเอาแบบนี้ไปก่อนนะก็คือเราจะมาสร้างฉากนะฮะตอนนี้เราได้นักแสดงคนที่2แล้วนะซึ่งเป็นนักแสดงที่หลอกมาเช่นเดียวกันหลอกมาถ่าย เขาที่แล้วถ่าย green screen คราวนี้ถ่าย blue screen แล้วก็เอามาตัดเป็นศิลปภาแต่สุดท้ายแล้วก็ขออนุญาตเขาไปดูวิธีการทำฉากนี้กัน ง่ายๆครับ
3 2 1 ถั่วโคกงาถั่วโคกงา
เริ่มแรกนะครับเราก็ให้แบบของเรานะครับ พูดคำว่าถั่วคั่วงา
ตาไม่กระพริบ
ถั่วคั่วงา ถั่วคั่วงา
ออกปากเยอะกว่านี้หน่อย
นะครับเขาบอกว่าคำคำนี้นะครับจะไป
ตาไม่กระพริบ
sync ได้ทุกๆประโยคเลย ไม่รู้จริงหรือเปล่าก็ต้องลองนะครับ ถั่วคั่วงา ถั่วคั่วงา จากนั้นก็เอามาเข้าโปรแกรม After Effects ครับผม จากที่เราถ่าย blue screen กันมา แล้วก็เอาสี blue ออกนะครับ แล้วก็ปรับสีให้เป็นสีพื้น เพื่อที่จะปรับ color balance ให้ออกเป็นสีโฮโลแกรม ซึ่งเขาก็จะนิยมใช้เขียวหรือฟ้านะครับ ผมก็เอาฟ้าดีกว่าฟ้าน้ำเงินเนี่ยนะฮะ จากนั้นครับเราก็ crop มันนะครับเฮ้ย crop เธอนะครับ เพื่อที่จะนะครับอัลฟามันให้อัลฟาเธอให้มันดูฟุ้งๆนะครับ เพราะว่าโฮโลแกรมเนี่ยก็จะต้องฟุ้งนิดหนึ่งแล้วก็ใส่ glow ให้มันสว่างนวลๆขึ้นมา และที่ขาดไม่ได้ก็คือลายเส้นของ LED สมัยก่อนจริงๆอยู่ในโทรศัพท์มันต้องชัดใช่ไหมฮะแต่ว่าผมว่ามันคลาสสิกดีก็คือใส่ลายเส้นเห็นไหมฮะเป็นเส้นริ้วๆนะครับ แล้วก็ใส่โฮโลแกรมลงไปนะฮะและที่ขาดไม่ได้เลยก็คือชื่อของเธอครับ นั่นก็คือศิลปภานี่นะฮะต้องใส่ชื่อของเธอนะครับ ไว้ให้เธอด้วยนะครับ เพื่อบ่งบอกนะครับว่าโฮโลแกรมตัวนี้ชื่ออะไร จากนั้นเราก็ไปแปะที่โทรศัพท์นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าฉากที่ใช้จะเป็นยังไง แต่โทรศัพท์ยังไม่ใช่แบบนี้นะฮะมาดูกันครับ และนี่ทุกคนรู้จักศิลปภาแล้วนะครับ ศิลปภาเป็นระบบ AI เนาะนะในโลกอนาคต และคุณจะคุ้นชื่อนี้ ในหนังจะมีศิลปภาโดยตลอด เขาจะเป็นคนที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่าง Jingle Bell everything มากมายนะก็อยากให้เพื่อนฝากติดตามกันด้วย ตอนนี้เริ่มมีตัวแสดงเข้ามาแล้วนะฮะเขาบอกว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่เราจะทำภาพประกอบแม้เป็น spoil แต่ว่าการที่เอาจินตนาการออกมามันยากนะ บางครั้งไปเปิดดูว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมาถึง EP เนี่ย ก็ได้น้อยนิดถ้าเทียบกับไทม์ไลน์ที่ผม spoil ไว้ประมาณนี้ ไอ ฉากที่ผมทำมาเนี่ยแค่ประมาณขี้เล็บ ยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยที่มันยังไปไม่ถึง ซึ่งก็อยาก เป็นกำลังใจให้กับตัวเองสู้ๆนะ ครับ ที่จะทำต่อไป ไม่รู้ว่าเป้าหมายเป็นอะไร แต่ว่าขอให้ได้ลงมือทำเพราะใจมันสั่งมา ฝากติดตามผมด้วยครับ boythai ครับ เจอกันทักทายกันได้นะครับ boythai ไปทุกที่ในชลบุรีนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ